สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สยามดาราแล้วก็เพื่อนๆนะคะ วันนี้เอ่อจะพอดีว่าจะมาอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันว่าตอนนี้เราได้ทำธุรกิจใหม่ หลังจากที่
เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำกันนิดนึงชื่ออะไรเดี๋ยวคนไม่รู้จักนะสวยขนาดนี้
อ่า คนเดิมแหละ กานต์ วิภากร <laughs> แล้ววันนี้มาพร้อมกับธุรกิจใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณ
อ่าโอเค
สองสาม เดือนเนี่ยนะคะ คือทำค่ายเพลง ชื่อ Luster Entertainment แล้วก็วันนี้ก็คือจะมีวงเปิด อ่า เปิดตัวค่ายวงแรกมา ให้แนะนำให้รู้จักด้วยฝากเนื้อฝากตัวชื่อ อ่า The Skipper นะคะ ค่ะ
อืมอ่ะพูดถึงวงนิดนึงเป็นไงมาไง
พูดถึงวง
ใช่
อ๋อ
ไปหามาจากไหน
ก็พอดีว่าตอนแรกเนี่ยพี่ก็มีความสนใจว่าอยากทำค่ายเพลง เพราะว่ามีพี่ๆเขาแนะนำมา แล้วก็ไปเจอทีมงานเขาก็คือเป็นคลุกคลีอยู่กับน้องๆเขาอยู่แล้ว เราเราก็มีหลายวงนะคะ แต่ว่าวงนี้ก็คือมาเด่นอยู่ที่ตรงเพลงเขาอะคือเป็นเพลงเร็วอะไรเงี้ย เราก็เลยได้วงนี้มาเป็นเปิดตัววงแรกของค่าย
อืมเตรียมตัวเตรียมงานมีความหนักใจอะไรกับตรงนี้ไหมคะ
ไม่อะค่ะ ทุกคนก็ทำงานได้ดีแล้วก็ professional ดี happy
อืมร่วมหุ้นหรือว่าทำคนเดียวคะ
ก็มีหุ้นบ้างแล้วก็ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเป็นเป็นลักษณะพี่น้องกันนะคะ
อืมแนวเพลงก็จะคล้ายๆกับ
อ่า <laughs> แนวเพลงมีหลากหลายนะคะตอนนี้พี่มีศิลปินประมาณแปดเบอร์อะนะคะ
อ่า
เดือนนี่ The Skipper ออกเมื่อเดือนที่แล้ว กลางเดือนที่แล้ว แล้วเดือนนี้จะออกอีกสี่ ออกไปละอีกสองแล้วอีกสองก็เป็นสี่สิงหาคมเนี้ยค่ะ อ่า
ให้แนะนำสมาชิกกันนิดนึงชื่ออะไรบ้าง
อ่าตั้มแนะนำ
ครับผมตั้มร้องนำครับ
ผมยุ่นตีกลองครับ
สวัสดีครับผมนกกีตาร์ครับ
สวัสดีครับปอเล่นกีตาร์ครับ
ไอซ์เล่นเบสครับ
ให้ตัวแทนนะคะพูดถึงว่ามาร่วมงานกับพี่การเป็นศิลปินเบอร์แรกของพี่การเป็นไงบ้าง
ครับก็คือรู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมงานพี่การเองก็เป็นพี่ที่น่ารักมากๆนะฮะ friendly กับพวกเราทุกคนครับ ก็ต้องขอบคุณพี่การด้วยนะครับ ที่แบบให้เราได้มาร่วมทำงานในค่าย
ได้
Luster Entertainment ครับ
อืมอ่ะมาถามพี่การนิดนึงว่าเปิดค่ายเพลงแบบนี้มีคนแซวเยอะไหมคะว่าจะเปิดค่ายเพลงแข่งกับพี่เสกหรือเปล่า
เกือบทุกสื่อค่ะ <laughs> ถามอย่างเงี้ยแบบเยอะมาก ก็คำตอบก็คำตอบเดียวก็คือว่าไม่ไม่เกี่ยวไม่ได้แข่งเพราะว่ามันคนละแนว
อืม
และอีกอย่างไม่ได้ทำโทรศัพท์แข่ง
เนาะ
<laughs> อืม
พูดถึงโทรศัพท์เลยนะคะเป็นไงบ้างคะคุณสามอดีตสามีขายโทรศัพท์
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
น่าเป็นห่วง
อ่ะ ให้อยากให้พวกน้องๆค่ะโชว์กันสักนิดนึงผลงานของเราชิ้นแรกเป็นยังไงอะไรยังไงให้แฟนๆได้ฟังกันสักนิดนึง
ครับ ก็ฝากผลงานเพลงของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่างเปล่านะครับ The Skipper ก็ต้องฝากทุกๆคนมาติดตามพวกเรานะฮะกันเยอะๆนะครับ
ครับผม
ฝากวงน้องใหม่ของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ร้องสักหนึ่งท่อนละกันนะครับ
ดีค่ะ
ว่างเปล่ามันเจ็บที่ศูนย์เปล่าคำว่ารักเราไม่มีแม้เพียงคำลาว่างเปล่ามันจบทุกเรื่องราวเริ่มต้นด้วยรัก จบลงด้วยคราบน้ำตา
โอเค